ครับ หลังจากปีใหม่ปิดหลายวันครับ นี่ครับ มาถ่ายบรรยากาศมื้อแรกของการทำงานเนาะครับนี่ ช่างก็ ทำงานก็ช่วงนี้ก็จี งานก็เพิ่งเริ่มครับ อืม งานเพิ่งเริ่มก็มีรถ ที่ค้างนะครับค้างตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี่ช่างเล่ช่างเล่กำลังพ่นสี อะไรนะครับ กันชนหน้ากันชนหลังครับ ช่างเล่ช่างประจำทีมงานนะครับ อ่ากำลังทำความสะอาดครับก่อน พ่นสีจริงครับก็จะทำความสะอาด ให้ สะอาดสะอ้านครับก่อนที่พ่นสีจริงนะครับพอพ่นพื้น รอบนึงแล้ว ต้องลงพื้นอีก ทีนึงกับสีจริงลงอีกครับ ขั้นตอนช่างเล่อืม ช่างเล่นะครับ อืมกำลังทำความสะอาด เป่าลมเปื่อยๆอยู่เนี่ยอืม มาเบิ่งทางนี้โอ้รถนี่นี่ก็สี่ประตูนะครับนี่รอบคันเลยนี่ คันนี้ลูกค้าจ่ายเองครับ อ่า รอบคันสวยๆรับประกันสีครับ อ่ารับประกันความเนียนนะครับผม อ่า รับรองได้เลยนะครับ สีของเรา นะครับ ใส่มาตรฐานครับ อ้าวสร้างบีให้มาบ่เนี่ยโอ้ยท่านได้มาอยู่ อืม ครับก็จะมีช่าง ทำงาน ช่างปลายนะครับ ช่างปลายซอยยิกๆเนี่ยอันนี้ก็พ่นพื้นอยู่ นี่กำลังพ่นพื้นให้ลูกค้าครับ ครับผม อืมมันไปเบื้องทางนี้ ก็มีรถเขามาเรื่อยๆครับช่วงเทศกาลเนาะอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกวินาทีแหละครับผม อืม คันนี้ เพิ่งเข้ามา คันนี้ก็โดนครับนี่ชนท้ายครับครับ อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดนะครับผมด้วยความห่วงใยครับนี่ครับ เข้ามา ช่วงปีใหม่เนาะคันนี้นะเสร็จแล้วรอลูกค้ามารับครับ อืม นี่ก็ท่านได้ ลงมืออยู่ อันนี้ก็ส้นมาคือกันเนี่ยอันนี้คัดสีอยู่เนี่ย นะครับผมอืมกำลังคัดสี ฉวีวรรณให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าครับ อืม เออ สร้างก็ เมื่ออยากส่งเอ่อเมื่อจากปีใหม่ก็ลอยๆยังไงครับ กำลังไอ้วังซ่าก็น้อยน้อยนี่เห็นบ่นี่เพิ่นนี่โอ้ยว่าแต่คนขี้คร้านแล้วครับนี่ <laughs> เหมือดแห้งครับ ฉลองปีใหม่ครับโพดอืม กันนะครับผม คลิปนี้กับฝากไว้ท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ MANA channel เนาะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อืม นะครับผมนะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ อ่า อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MANA channel